ภาพอบอุ่นครอบครัว ณเดชน์ ญาญ่า พร้อมหน้า FC ลุ้นหนักเมื่อไหร่จะมีข่าวดี อีกหนึ่งภาพน่ารักน่ารักดีต่อใจเหล่า FC ไม่น้อย เมื่อสองครอบครัวของคู่รักซุปตาร์ ญาญ่าอุรัสยา เสปอร์บันด์ และณเดชน์ คุกิมิยะ มาเจอกัน อย่างล่าสุดสาวญาญ่าก็ได้พาคุณพ่อคุณแม่และคุณยาย รวมไปถึงแม่แก้ว และบรรดาน้าๆของหนุ่มณเดชน์ไปทำกิจกรรม วาดรูปริมแม่น้ำเจ้าพระยา งานนี้แม่แก้วได้เผยภาพสองภาพครอบครัว พร้อมหน้าพร้อมตาแสนอบอุ่น พร้อมข้อความบรรยายว่า คนสวยพาแม่ๆ วาดภาพ และชวนอิ่มอร่อยกับมื้อเย็น แม่ขอบคุณเจ้าหลายเด้อ ขอให้เจริญเจริญ รวมพลังกับวันวาดภาพ คนสวยที่สุดนำทีม คนหล่อที่สุดนำถ่ายละคร